สัญญาณวิทยุประหลาดจาก พร็อกซิมา เซนทอรี ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ระบบสุริยะมากที่สุด อาจเป็นสัญญาณของเอเลี่ยน แหล่งข่าวในแวดวงดาราศาสตร์เปิดเผยกับหนังสือพิมพ์ เดอะการ์เดียน ว่า ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ในโครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว หรือเซติ กำลังตรวจสอบที่มาของสัญญาณวิทยุประหลาดจากนอกระบบสุริยะ ซึ่งพวกเขาตรวจพบจับได้เมื่อปีที่แล้ว โดยมีความเป็นไปได้ว่ามันคือสัญญาณจากเทคโนโลยีของเอเลี่ยน ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์บริวารดวงหนึ่งของ พร็อกซิมา เซนทอรี ดาวฤกษ์เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเรามากที่สุด สัญญาณประหลาดดังกล่าวเป็นคลื่นวิทยุที่ส่งมาเป็นลำแคบๆ ด้วยความถี่ เก้าร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ ในทิศทางที่ตรงกับตำแหน่งของ พร็อกซิมา เซนทอรี ซึ่งดาวฤกษ์ดวงนี้เป็นดาวแคระแดงที่อยู่ห่างจากโลกเพียง สี่จุดสอง ปีแสง ผลการทดสอบเบื้องต้นชี้ว่าสัญญาณนี้ไม่ได้มาจากดาวเทียมหรือเทคโนโลยีของมนุษย์สร้างขึ้น และมีความเคลื่อนไหวในลักษณะที่สอดคล้องกับการโคจรรอบดาวเคราะห์อีกด้วย ทำให้น่าสงสัยว่าอาจเป็นสัญญาณที่มาจากพื้นผิวของดาวเคราะห์ พร็อกซิมา เซนทอรี บี บริวารของ พร็อกซิมา เซนทอรี ที่เคยเชื่อว่ามีสภาพเอื้อต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตมากที่สุด นักวิทยาศาสตร์ในโครงการของเซติ ซึ่งกำลังศึกษาเรื่องดังกล่าว ตั้งชื่อลำคลื่นวิทยุนี้ว่า บี แอล ซี วัน และชี้ว่านี่คือสัญญาณจากนอกโลก สัญญาณแรกในรอบ สี่สิบ ปี ที่มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าจะเป็นสัญญาณของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว แหล่งข่าวยังระบุว่าสัญญาณวิทยุจาก พร็อกซิมา เซนทอรี มีความสำคัญเทียบเท่ากับสัญญาณว้าวจากกลุ่มดาวคนถือธนูที่ตรวจพบได้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจัดว่ามีความเป็นไปได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ที่จะเป็นการสื่อสารจากเอเลี่ยน อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญหลายรายยังไม่ปักใจเชื่อว่าสัญญาณประหลาดเหล่านี้ที่ตรวจจับได้ล่าสุดเป็นของมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ โดยแหล่งข่าวของนิตยสารระบุว่าสัญญาณของ บี แอล ซี วัน นั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อมูลที่ใช้สื่อสารความหมายใดๆแฝงอยู่ และอาจเป็นเพียงสัญญาณวิทยุที่มาจากยานอวกาศของมนุษย์ ส่วนโอกาสที่ดาวเคราะห์ พร็อกซิมา เซนทอรี บี จะเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั้น ข้อมูลจากการศึกษาใหม่ชี้ว่าไม่อาจเป็นไปได้ เพราะไม่มีบรรยากาศและพื้นผิวมีอุณหภูมิร้อนแรง เนื่องจากอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากเกินไป ศาสตราจารย์บรูซ ดัสเนล นักชีวดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเวสต์มินสเตอร์ของสหราชอาณาจักร ให้ความเห็นว่า โอกาสที่สัญญาณนี้จะไม่ใช่ของมนุษย์ต่างดาวมีสูงมาก เราค้นหาเอเลี่ยนมานานแล้ว แต่การที่กลับมาเจออยู่ตรงหน้าประตูบ้านในระบบสุริยะที่อยู่ติดกันนี้ยิ่งทวีความเป็นไปไม่ได้ให้เพิ่มสูงขึ้นไปอีก โอกาสที่สอง อารยธรรมเกิดขึ้นในกาแล็กซีเดียวกัน ซึ่งมีดาวฤกษ์อยู่มหาศาลถึง สี่แสน ดวง แล้วยังมาอยู่ใกล้ชิดกันเป็นเพื่อนบ้านกันอีก มันไม่สมเหตุสมผลอย่างสิ้นเชิง ศาสตราจารย์ดัสเนลกล่าว อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา หรืออาจจะเป็นแค่สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นบนดาวดวงไหนสักที่หนึ่ง นั่นก็หมายความว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวที่อาศัยอยู่ในจักรวาล และโลกไม่ใช่ดาวดวงพิเศษแค่ดวงเดียว แต่เป็นดาวดวงธรรมดาที่สามารถเกิดขึ้นได้บนจุดไหนของจักรวาลก็ได้